ทศพิธราชธรรมคือธรรมะหรือคุณธรรมของพระราชา ทศพิธราชธรรมนั้นมีอยู่ 10 ประการ ก็คือ 1. ทานก็คือการแบ่งปัน การให้ การเสียสละ 2. ศีลก็คือความประพฤติตนดีงามตามหลักศีลธรรม 3. ปริจาคะ ก็คือการบริจาค การเสียสละความสุขส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวม 4. อาชวะ ความเป็นคนซื่อตรง ตั้งใจจริงใจ 5. มัทวะ ความเป็นคนอ่อนโยน มีเมตตากรุณาต่อคนอื่น 6. ตบะ ความเป็นคนมีตบะ มีเดช เป็นที่ยำเกรงของคนอื่น 7. อักโกธะ ความเป็นผู้ไม่โกรธ ก็คือเป็นผู้มีสติ รู้จักสงบระงับอารมณ์ รู้จักยับยั้งชั่งใจ ไม่ให้ความโกรธครอบงำจิตใจ 8. อวิหิงสา ความเป็นผู้ไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ทั้งทางกายและวาจาใจ 9. ขันติ ความเป็นคนรู้จักอดทน อดกลั้น ต่อความเหน็ดเหนื่อยยากลำบาก ต่อคำนินทา คำดูถูกดูหมิ่นของคนอื่น 10. อวิโรธนะ ความเป็นคนที่ยึดมั่นในคุณธรรม ก็คือไม่ห่างหายจากการประพฤติปฏิบัติธรรม อย่างที่เราจะเห็นได้ว่าประการที่ 1 ทาน องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น พระองค์ได้เสียสละบริจาคทาน ทั้งทำบุญทำทาน อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา และนอกจากนั้น พระองค์ยังได้มีการแบ่งปันช่วยเหลือปวงประชาชน ประชาชนที่ได้รับความลำบากตกทุกข์ได้ยาก พระองค์ก็ทรงอนุเคราะห์เสมอ อย่างเช่นมีผู้ป่วยเมื่อความทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระองค์ พระองค์ก็ได้รับอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์ หรือการเสียสละหรือการบริจาคให้ทานอย่างอื่น พระองค์ก็ได้บำเพ็ญตลอดมา อันนี้เป็นที่ประจักษ์ 2. ศีล พระองค์ท่านก็ได้ประพฤติพระองค์อยู่ในศีลในธรรม พระองค์ยึดมั่นอยู่ในศีลและในคุณธรรม โดยเฉพาะหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา 3. ปริจาคะ การบริจาค คำว่าการบริจาคในที่นี้นอกจากบริจาคทรัพย์ส่วนพระองค์แล้ว พระองค์ก็ยังได้บริจาคความสุขส่วนพระองค์ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือประชาชน หรือไปแก้ความทุกข์ยากให้กับประชาชน โดยการที่เสียสละความสุขส่วนพระองค์ 4. อาชวะ ความเป็นคนซื่อตรงมุ่งมั่น เราจะเห็นได้ว่าพระองค์ท่านนั้นซื่อตรงและทรงมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศชาติ และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาประเทศชาติ และปกครองประเทศชาติ โดยหลักธรรมคำสอนตามหลักทางพุทธศาสนา มัทวะความเป็นคนอ่อนโยน พระองค์ท่านนั้นก็ได้เป็นกันเอง ทรงเป็นกันเองกับประชาชนทุกหมู่เหล่า พระองค์มิได้ถือพระองค์ ดังนั้นใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกมีความสุขความสบายใจ เหมือนกับคนที่ได้พักอาศัยอยู่ภายใต้ร่มเงาต้นไม้ใหญ่ ได้รับความร่มเย็น อยู่ใกล้พระองค์ก็ได้รับความสุขกายสบายใจ มีความสุข ตบะ ความเป็นคนมีตบะมีเดช พระองค์ท่านนั้นก็เป็นที่เคารพนับถือยำเกรงของประชาชนทุกหมู่เหล่า จากคุณงามความดีที่พระองค์ท่านได้ประพฤติหรือบำเพ็ญตลอดมา อโกธะความเป็นคนไม่โกรธ ปกติคนเรานั้นก็จะมีความโกรธครอบงำจิตใจทุกคน พระองค์ท่านก็เช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากพระองค์ท่านทรงคุณธรรมที่เรียกว่าทศพิธราชธรรม ดังนั้นเมื่อมีความโกรธเกิดขึ้นในพระทัย พระองค์ท่านก็ได้สงบระงับข่มความโกรธนั้นไว้ ทำความโกรธนั้นหายไป ก็คือมีพระสติรู้จักสงบระงับ อวิหิงสา ความเป็นผู้ไม่เบียดเบียน พระองค์ท่านนั้นก็ได้ทรงเมตตาจิตแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า และนอกจากนั้นยังทรงพระเมตตาต่อปวงสรรพสัตว์ ดังเช่นพระองค์นั้นได้ทรงเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหลายอย่าง แสดงให้เห็นว่าพระองค์ท่านนั้นเป็นผู้อวิหิงสา ก็คือนอกจากไม่เบียดเบียนแล้ว ก็ยังมีเมตตาต่อเหล่าปวงประชาและเหล่าปวงสรรพสัตว์ด้วย ขันติความเป็นคนอดทน ถ้าเราศึกษาแล้วจะเข้าใจว่าพระองค์ท่านนั้น ทรงขันติเป็นอย่างมาก ขันติที่พระองค์ทรงไว้นั้นอย่างเช่น ความเหน็ดเหนื่อยยากในการประกอบราชกิจ พระองค์ท่านก็ไม่ได้ย่อท้อหรือไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยยากลำบาก พระองค์ทรงขันติที่จะช่วยเหลือประชาชน หรือจะช่วยแก้ปัญหาความทุกข์ยากของประชาชน และยิ่งไปกว่านั้นมีบุคคลบางคน ที่มีประสงค์ที่ไม่เป็นมงคลแก่พระองค์ พระองค์ท่านก็ได้ทรงขันติและทรงแผ่เมตตา ให้อภัยแก่บุคคลเหล่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่คนธรรมดาจะทำได้ยาก แต่พระองค์นั้นทรงคุณธรรมที่เรียกว่าขันติความอดทนอดกลั้น ประการสุดท้าย อวิโรธนะตั้งมั่นในธรรม ไม่ห่างเหิน จากการประพฤติปฏิบัติธรรม พระองค์นั้นได้ปฏิบัติธรรมเป็นนิจ ทราบว่าพระองค์ท่าน มักจะนิมนต์พระสงฆ์ ผู้เป็นสุปฏิปันโนเข้าไปสนทนาธรรมเป็นนิจ และบางครั้งก็ทราบว่าพระองค์นั้นได้ใฝ่พระทัยที่จะศึกษาแม้กระทั่งวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งเป็นคุณธรรมขั้นสูง ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าพระองค์นั้นไม่เคยห่างเหินจากการประพฤติปฏิบัติธรรม และสำคัญที่สุดนอกจากทศพิธราชธรรมแล้ว พระองค์ยังได้เป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก ก็คือพระองค์นั้นได้เป็นองค์อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ดังที่จะเห็นได้ว่า ในครั้งเสด็จขึ้นครองราชย์นั้น พระองค์ยังได้ปวารณาตัวต่อพระสงฆ์ที่จะทำนุบำรุงพุทธศาสนา และปัจจุบันนี้คณะสงฆ์ต่างก็ทราบดีว่าพระองค์นั้นได้ทรงอุปถัมภ์บำรุงพุทธศาสนา และได้อุปถัมภ์ต่อคณะสงฆ์เป็นอย่างมาก อย่างเช่นที่ไหนมีการประพฤติปฏิบัติธรรม พระองค์ก็ทรงยกย่องหรืออุปถัมภ์ ที่ไหนมีการศึกษาพระปริยัติธรรม พระองค์ก็ได้ใฝ่พระทัยที่จะให้การอุปถัมภ์ คณะสงฆ์ทั้งปวงต่างก็ทราบเรื่องนี้ดี และคนไทยก็ทราบดี คุณธรรมทั้ง10ประการนี้ เรียกว่า ทศพิธราชธรรม ก็คือคุณธรรมของ พระราชาผู้ปกครองประเทศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของพวกเราตั้งแต่ องค์รัชกาลที่ 9 จนกระทั่งถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบัน พระองค์ท่านก็ได้ดำรงตั้งมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมครบถ้วน ทั้ง10ประการ ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นเป็นพระกษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรม และเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกอย่างแท้จริง เนื่องในโอกาสมงคลสมัยนี้ พวกเราชาวไทย จึงมีความปลาบปลื้มยินดี ถวายพระพรชัยแก่พระองค์ นับว่าเป็นมงคลของพวกเราชาวไทย ที่มีพระมหากษัตริย์ เป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในธรรม เป็นที่พึ่งของปวงประชา จึงนับว่าเป็นสิ่งที่พวกเราชาวไทย ควรที่จะสำนึกและระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์ แม้กระทั่งคณะสงฆ์ทั้งปวง ต่างก็ซาบซึ้ง และได้เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยเป็นนิจ ดังนั้นจึงขอฝากให้พวกเราชาวไทยได้สำนึก ในพระกรุณาของพระองค์ และได้เจริญตามรอยคุณงามความดีของพระองค์สืบไป ขอเจริญพร